สวัสดีครับ อยู่กับผมนายฮีโน่เขียวครับ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านกรวดครับ จอดรถฮีโน่เขียวไว้หน้าบ้านเถ้าแก่ ตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ จอดคู่กันกับ NPR นี่แหละครับ นี่ครับสัมภาระ ของโขงอะไร <laughs> จอดจนหญ้าขึ้นแล้วครับ ฝุ่นเกาะเต็มรถเลย อ่ะ เดี๋ยวเช็ครถเสร็จแล้วครับ จะออก ไปทำงานกันแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดู PC 70เขาทำอะไรกัน จอดจนสนิมขึ้นหมดเลยครับ <laughs> โอ้ หญ้าขึ้นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวหลังจากดูน้องใหม่กันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาไปดู PC 70กันบ้าง นี่ครับน้องใหม่เสียแจ็ค คือเขาทำถนนครับเถ้าแก่ก็เลยขุดดินหน้าบ้านออก เอาไปทอยไว้หลังบ้าน นี่แหละครับ PC 70ก็ NPR น้องใหม่ชาติเจริญทรัพย์ครับ ทอยคันเดียว ทอยไปไว้หลังบ้านนู่นแหละครับทางเข้าไปไว้หลังบ้าน เพราะว่าดินตรงนี้เถ้าแก่เป็นคนเอามาถมครับ เขาทำทางก็เลยขอเขา ทอยดินเอาไปไว้ครับ ยังไงเขาก็ขุดทิ้งอยู่ดีครับ เพราะว่าเขาทำทาง เขาไม่ได้เอาดินนี้ครับเขาเอาดินดานมา บดอัดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขุดตรงนี้เสร็จก็จะ เอาดิน ไปคนละเที่ยวกับเสียแจ็คเอาไว้ไปทำทางลงบ่อ เพราะว่าบ่อดินไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ต้องเอาดินแห้งไปปูทางก่อน อ้าวห่างหายกันไปเป็น ครึ่งเดือนก็ว่าได้ครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับ PC 70 เช่นเคยแล้วครับ ก็สมาชิกใหม่ก็เพิ่มเข้ามาอีกคันหนึ่ง เป็นฮีโน่ หน้ายักษ์ของเสียแจ็คครับ ก็ที่รีวิวให้ดูคลิปก่อนแล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ PC 70เท่าแก่ครับเองครับ อาจารย์กบยังไม่มาเลยครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำงานกัน ตอนนี้ทีมงานชาติเจริญทรัพย์มีรถดำ กี่คันแล้วเนาะนี่ น้องใหม่ก็เพิ่มเข้ามาอีกคันหนึ่ง โอ้หลายคันแล้วครับ แต่ช่วงนี้ PC70 ยังทำงานไม่ได้เนาะฝนตกเจอพายุโนอึนเข้าไป ก็แยกย้ายกันไปวิ่งกับทีมงานอื่นกันบ้าง อยู่เขตโซนบ้านกวดนี่แหละครับ ว่าเมื่อวานเท่าแก่โทรเรียกเข้าทีมคืน วันนี้ผมก็เลยมาจากโคราชครับไปอยู่กับแฟนที่โคราช ก็ขึ้นรถโดยสารกลับมาคืนมาบ้านกวดคืน ก็เพิ่งมาถึงนี่ครับเพิ่งมาถึงก็บ่ายโมงกว่าแล้วครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับสำหรับ FC ที่ไม่ได้ลง คลิปวิดีโอให้ดูเรื่อยๆเนาะขาดตอนกันมา นานพอสมควร ถ้าว่าหมดงานก็หมดคลิปลงครับ <laughs> ไม่ได้ไปถ่าย ทีมงานอื่นให้ดูเลยครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปสต็อกเอาไว้เยอะๆครับ จะได้ทยอยลงไปเรื่อยๆให้พี่น้อง FC ได้ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ถ่ายเยอะก็ไม่ได้ครับเมมเต็มเมมโทรศัพท์ เก็บคลิปได้ไม่เยอะ ต้องถ่ายลงวันต่อวันเลยครับ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอยาวก็ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าลงช้าครับ กว่าจะลงเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควร ผมถึงถ่ายลงแค่ประมาณ5นาที6นาทีไม่เกิน10นาทีครับ เพราะว่าอาศัยลงได้เร็วให้พี่น้องได้ดูได้เร็วๆ เดี๋ยวคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ให้ดูยาวๆกันสัก10นาทีเลยเนาะ เพราะว่าอยู่ในบ้านใกล้อยู่ติดบ้านเสียชาติอาศัย Wi-Fi เสียชาติครับแรงดี <laughs> ลงให้พี่น้องได้ดูกันได้เร็ว จะใส่ยากหน่อยครับเกียร์ น้องใหม่ NPR เดี๋ยวพาไปดูครับเขาเทกันตรงไหน ทางเข้าไปก็แคบๆครับ ไปสต็อกไว้หลังบ้านครับ สต็อกได้เยอะหรือยัง อ๋อ กลับรถตรงนี้เลย <laughs> โอ้มุดป่าเลย โอ้ควันขโมงเลยครับ นี่แหละครับถอยเทหลังบ้านตรงนี้แหละ โอ้สต็อกได้เยอะแล้วครับ เอา โอ้สต็อกได้เยอะแล้วครับกองเท่าปวกใหญ่ๆปวกหนึ่ง ลูกชายเท่าแก่ครับขับ NPR มือขวาชาติเจริญทรัพย์เสียชาติพาไป โรงพยาบาลครับไปดูพ่อพาพ่อไปโรงพยาบาลอยู่ที่บุรีรัมย์ เอาเดี๋ยวพามาดู New Holland รหัสอะไรแล้วนี่ TS90 โอ้ใครขับนอนี่ คนขับหายไปไหนนอนี่ ตูดกุด โอ้ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวพามารีวิวดู New Holland คันนี้ครับเดี๋ยวพาไปดู PC70 ต่อ เครื่องรวมแล้วครับคันนี้ ไม่แรงเท่า NPR ของ ชาติเจริญทรัพย์เลยครับคันนี้ NPR คันที่เป็นเทรลเลอร์บรรทุก PC70 คันนั้นแรง แรงจริงๆครับ อยู่ติดถนนใหญ่แล้วครับ ถนนเส้น บ้านกรวดประโคนชัย ก็จะออกมาจากบ้านกรวดไปทางประโคนชัยประมาณ2 กิโลครับ จะเป็นบ้านเสียชาติ ตรงขุดดินตรงนี้ก็จะอยู่หน้าบ้านเสี่ยชาติพอดีเลยครับ ติดกันเลยครับ พี่น้องกัน3คน หน้าบ้านเฒ่าแก่ก็จะอยู่ฝั่งขวามือฝั่งนู้นครับ บ้านตรงกลางก็จะเป็นบ้านเสี่ยชาติ ตรงข้างก็จะเป็นบ้านน้องชายเฒ่าแก่หรือว่าน้องชายเสี่ยชาติด้วยครับ วิดีโอชุดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีแล้วครับ เดี๋ยว คอย ติดตามวิดีโอชุดหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ